Record ยัง record ละ คุณนี่ไงอีฟเนี่ย แล้ว อีฟไอ้ข้าวกับใครอะ อ้าว คราวที่แล้วเรารู้แล้วว่า ถ้าเอาของเหลวไม่ใช่ของเหลวเอาของแข็งอะไรก็ได้ ใส่ลงไปในของเหลว มันจะเป็นไง ของเหลวจะ ยกของเหลวจะลอยของเหลวไม่ลอย ของเหลวจะยกของสิ่งนั้น และรู้แล้วว่าทำไมต้องยก ส่วนยกเท่าไหร่ ทำการทดลองไปแล้ว แต่ครูอ่านรายงานการทดลองแล้ว ครูว่าเธอสรุปไม่ได้หรอก เพราะว่าข้อมูลมั่วซั่วไปหมด แล้วก็ออก บันทึกข้อมูลมา มันเหมือนเธอวัดแบบหยาบๆมันไม่ละเอียด มันคลาดเคลื่อนตัวเลขมันคลาดเคลื่อนเยอะครูเลยไม่เอาการทดลองนั้นมาสรุป จริงๆถ้าเกิดเธอวัดได้อย่างดีๆเลย เป๊ะๆเลยเนี่ยเลขมันจะแมทกัน แล้วมันจะสรุปได้ สิ่งที่สรุปได้ก็คือ ชุดมีภาชนะ อยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วเธอก็ใส่น้ำชุดมีน้ำอยู่เต็ม ในการทดลองเป็นอย่างนี้ใช่ไหมน้ำอยู่เต็มๆใช่ไหม แล้วก็ใส่วัตถุลงไปบึ้ง ใส่ไปแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ชุดมีมวล m ปรากฏว่าน้ำล้นออกมา ไอ้ที่ล้นออกมา ปรากฏว่า ความเป็นจริง น้ำที่ล้นออกมาบริเวณนี้ก็ต้องมีมวล m ด้วย ถ้าลอยนะ มีมวล m ด้วย คุณจะให้ชั่งน้ำที่ล้นออกมากับมวลที่ใส่เข้าไปมันจะต้องมีมวลเท่ากัน ใส่ลงไป1ขีดน้ำก็ล้นออกมา1ขีด ใส่1กิโลกรัมน้ำล้นออกมา1กิโลกรัม ครูจะทดลองอย่างเงี้ยให้เธอมาสรุป ไม่ได้อย่างนี้สักกระกลุ่มเปิดมาอะไรวะบอกเป็นน้ำล้นมาไม่มีแมทกันเลยไม่เป็นไรช่างมัน แต่ความเป็นจริงต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเธอวัดไม่ละเอียด ทำไมถึงลดมา1กิโลกรัมเพราะอะไร น้ำหนักของถ้าเกิดครูยังไม่พูดว่ามันมีของไปวางอยู่สุดครูเป็นเส้นปะ เป็นเส้นปะ มีของไปวางแล้วมันเป็นเส้นปะ เดิมที น้ำก็ต้องรับน้ำหนักตัวน้ำเองใช่ไหม น้ำต้องยกบริเวณนี้อยู่แล้ว ยกเท่าไหร่ เดิมทีเอาของมวล M มาวาง1ปริมาตรมีปริมาตรอยู่ V ตอนนี้มีปริมาตรอยู่ V น้ำต้องยกของเนี่ยที่ปริมาตร V อยู่แล้ว จู่ๆเอาของนี้ออกไปเอาน้ำที่ออกไปเอาของเข้ามาแทนที่เป็นของเข้ามาแทนซะ น้ำก็ยกของชิ้นนี้ได้แค่เท่ากับน้ำเดิมที่มันเคยมีอยู่ปริมาตร V เท่าเดิมมีแรงได้แค่นั้นนะ มากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้แล้วมากกว่านี้กูก็ยกได้แค่นี้ที่เหลือก็เป็นไงจมลงไป ทันไหม แค่นี้เอง เมื่อมันเท่านี้กูจะโยงไปสู่ว่า สรุปแรงที่มันยก FB แรงลอยตัวเนี่ย มันคือ น้ำหนักของน้ำนั่นเองที่มันหายไป น้ำหนักของน้ำคือใครครับ ก็มวล mg แต่ mg ของน้ำแต่ mg ของน้ำที่อะไรครับที่มีปริมาตรเท่ากับ วัตถุที่เข้าไปแทนที่ สรุปเขียนใหม่ นะครับที่แล้วครูจำได้ครูอธิบายไปว่า ความหนาแน่นของน้ำหมายถึงปริมาณมวลสารที่มีอยู่ในหนึ่งหน่วยปริมาตร อย่างเช่นความแน่นเท่ากับของน้ำเท่าไหร่นะ10กำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็แปลว่าไง กว้าง1เมตรยาว1เมตร ลึกไป1เมตร สี่เหลี่ยมบล็อกลูกบาศก์1เมตรเนี่ย ใส่น้ำให้เต็มๆเลยเนี่ย น้ำจะมีมวลอยู่10กำลัง3กิโลกรัมก็คือ1ตัน เขียนนะ นี่เขียน ถ้าคุณอยากรู้มีมวลเท่าไหร่ ก็ย้าย นี่ไปคูณ สรุปมวลของเหลวนั้น ก็มีค่าเท่ากับความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรของของเหลวนั้นๆก็มาแทนค่าใหม่กลายเป็นโล V G แต่ทีนี้เป็นปริมาตรของใคร วัตถุ มันก็คือมวลของมันความแน่นของน้ำ กับ ปริมาตรของวัตถุที่จบ นี่คือค่าแรงพยุง จบไหมครับ จดเลยได้เลย สอนได้อย่างนี้ก็สอนได้ สอนได้อย่าเพิ่งจดก็ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้คือพูดในเวอร์ชั่นเหตุผลโดยใช้สมอง เดี๋ยวค่อยจดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครู ไม่ได้สอนนานแล้ว เดี๋ยวครูสอนในเวอร์ชั่นทั่วๆไปที่เขาเรียนกันก็ได้ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งคือที่มาที่ไปของการคิดแรงพยุงคิดยังไง ดูนะ ครูใช้รูปนี้แล้วกันนะ รูปนี้ไม่จำเป็น มันมีแค่นี้ ใช้รูปนี้อ่ะ ถ้ามีของเหลว เรามีวัตถุชิ้นหนึ่ง วางอยู่ในของเหลว ก็มีอะไรครับมีแรงดันด้านข้าง ลึกยิ่งลึกยิ่งลึกแรงก็ยิ่งเยอะสองฝั่งก็เป็นแรงไปไง เท่ากันหักล้างเจ้ากันไปไม่นับ เห็นไหมว่าเห็นนะ แต่ว่าแรงดันด้านบนเนี่ยมันอยู่แค่นี้ด้านล่างมันเยอะกว่า นะ สุทธิแล้วทำให้แรงดันด้านล่างเยอะกว่าแรงดันด้านบนหักล้างแล้วนั่นคือแรงที่ของเหลวยกนั่นเอง แรงตัวเดียวกับอันนี้ เราจะไล่ความรู้กันไป ช้าๆดูชุดของชิ้นนี้มีมวล m มีความลึก มีความสูงความหนาอยู่ h อันนี้มีความลึกมาที่ h1 อันนี้ด้านล่างลึกมาที่ h2 ของ พื้นที่ด้านล่างนี้มีพื้นที่ A แล้วกันนะ คุณไม่วาดเป็นทรงปริมาตรนะวาดเป็นแบนๆเงี้ย แน่นอนโลกดึงลงมาด้วยแรง mg ยังไม่สนใจ mg เราสนใจแรงที่ของเหลวยกตัวนี้มีแรงอะไรบ้างมีแรง F ที่ของเหลวยก ด้านล่าง กับมีแรงที่ F ของเหลวด้านบน กดเป็น F บน มองจากรูปแล้วรู้เลยว่า F ล่างต้องเยอะกว่า F บน เยอะกว่าแน่ๆเพราะงั้น F ล่างถ้าลบกับ F บนแล้วมันก็คือ แรงลอยตัว FB นั่นเอง นะค่อยสาวไปก่อน แล้ว F คืออะไร F ก็กลับไปสู่เรื่องเดิมแรงดันที่กระทำต่อผนังด้านข้าง F เท่ากับ P average คูณ A แต่ตอนนี้ P average ของเราจะเป็นต้อง average ไหม ให้เป็นด้านล่าง อันนี้จะเป็นไหม ไม่ต้องเพราะทั้งแถวเป็นไง เท่ากันด้านบนต้องคิดไหมไม่ต้องมันเท่ากันเพราะงั้น P เลยเท่าเดิมแล้ว P เท่ากับเท่าไหร่ P เท่ากับ rho GH เพราะงั้น ด้านล่างก็เป็น rho GH อันไหน H2 ใช่ไหมด้านล่าง H2 คูณ A จึงได้ F เขียนไหมครับช้าๆนะ คูณ A ลบกับ rho GH 1คูณ A มีตัวร่วมไหม มีแล้ว volume คืออะไรครับ rho G A เหลืออะไรครับ S 2ลบ S 1เหลือ ความหนาของวัตถุ S โอเคไหม ความหนาวัตถุ S แล้วความหนาความสูงวัตถุ S เนี่ยคูณกับ A มันก็คืออะไรครับ ปริมาตร V เพราะงั้นจึงกลายเป็น rho V G อันนี้ปริมาตรของใคร ปริมาตรของวัตถุ rho นี่ rho ของใคร rho ของใครเฮ้ย rho ของใคร rho ของใคร rho ของใครอ๋อ rho ของของเหลว สรุป rho คูณ V มันคืออะไรครับ มวล มันคือมวลของของเหลว แต่มีปริมาตรเท่ากับวัตถุที่อยู่ในน้ำหรือปริมาตรของวัตถุที่เข้าไปแทนที่น้ำโอเคไหม จบ อันเดียวกันไหมเนี่ย แต่สองเวอร์ชันอันนี้ ไล่ตามความรู้ของฟิสิกส์ แบบตั้งสมการ แต่อันนี้ไล่ด้วยเหตุผล ใช้มโนคิด ใช้มโนลองคิดเฮ้ย ไม่มีของไปวางมันก็ต้องยกตัวน้ำใช่ป่ะ น้ำด้านล่างต้องยกตัวมันเอง ตัวข้างบนแต่ตัวเพื่อนอยู่ข้างบนต้องยก แต่พอเอาเพื่อนมันออกไปกลายเป็นวัตถุมา มันก็มีแรงยกอยู่เท่าเดิมอ่ะมันมีอยู่เท่านี้ มันเท่าไหร่อ่ะ เท่ากับน้ำหนักของน้ำที่มันเคยมี อยู่เท่านั้นครับ น้ำหนักของน้ำว่าไง ก็ mg โลไม่โลของน้ำแต่ที่เคยมีเท่าไหร่เคยมีอยู่ v จบใช่แล้ว เคลียร์ไหม จบนะ ไม่ยากนะครับ พอไม่ยากมาดูเอ๊ะครูให้การบ้านไปไหมเหรอ ได้การบ้านป่ะ อ๋อไม่ใช่ครูให้การบ้านคนคนหนึ่งไปไอ้อีฟ มีลูกบอลสองฝั่งมันได้ให้พวกเธอดูป่ะ มีลูกบอลสองฝั่ง อีฟบอกขอโจทย์ขอโจทย์ ถ้าคุณจะให้โจทย์ที่เหมือนใน หนังสือมันก็ไม่ใช่ดิ ก็ต้องให้โจทย์ที่มันไม่เหมือนในหนังสือ นี่ให้ลูกบอลไป หนึ่งลูก ลูกบอลลูกเนี้ย6 กิโลกรัม อันนี้4 กิโลกรัม แต่เนี้ยมีปริมาตรอยู่
ลูกบอล 6 โล
1 ลูกบาศก์เมตร อันนี้มีปริมาตรอยู่ 2 ลูกบาศก์เมตร อยากรู้ว่าเชือกตรงกลางเนี่ยตึงเท่าไหร่ คิดยังไง ถ้าเอามือไปจับมันอยู่ ยังไม่ให้มันลอยนะ เราไม่ให้มันลอย ไม่ให้มันลอยคนละฝั่ง แต่ไม่ให้มันลอย อยากรู้ว่าเชือกมันตึงเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้ความรู้ 2-3 เรื่องปนด้วยกัน 1 ซิกมา F เท่ากับ MA 2 แรงพยุง จบใช้ 2 เรื่องนี้ แต่ไม่ต้องกลัวครูไม่ออกสอบ และครูก็คิดว่าข้อสอบยากๆอย่างนี้น่าจะอยู่ในระดับโอลิมปิกคงไม่ออกสอบระดับแกะแพ็คพวกเธอหรอกไม่มีหรอกไม่น่ามีไม่ต้องตกใจลบทิ้งนะไม่เอา ดีคนพิเศษเขามาขอไอ้อีฟบอกอยากได้โจทย์เอาไปเลยไปเลย ไม่รู้มันทำเสร็จยัง ต่อ มาดูโจทย์ทั่วๆไป เป็นไงมานิดเรียนแบบนี้ดีไหม รู้สึกเป็นไงผ่อนคลายไหม หรือจะง่วงแล้ว
คือถ้ามันหลุดก็คือตามไม่ทัน
ไม่ได้ง่วง สวัสดีเป็นไงเรียนอย่างนี้ดีไหม ไม่ต้องคิดดีไหมดี ไปเรื่อยๆนี่ไปเรื่อยๆช้าๆเดี๋ยวไปช้าๆ วรการเรียนอย่างนี้ดีไหม ถามจริงตอบเลย
ไม่ดีครับ
ไม่ดีเลยนะ มันไม่ได้คิด เหรอ
คือมันถ้ามันหลุดก็คือตามไม่ทันนะครับ
หลุดตามไม่ทันก็ replay ไงมันดูในนี้ไงเนี่ยดูในนี้ได้ก็มานั่ง replay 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 เอาต่อนะ เมื่อเราได้ตามนี้แล้วแรงที่ในการยกมีค่าตามนี้ ตามนี้เราไปใช้ในชีวิตจริงยังไงเราไปใช้ประโยชน์ยังไง อ้าวสมมติครูบอกว่า อ้าว ครูผูกเชือกกับลูกโป่ง ลังเอาไว้ใต้น้ำ ผูกเอาไว้ ไม่ต้องถามว่าผูกทำไมอยากเป็นโจทย์ผูกแล้ว สุดครูบอกว่าอยากรู้ว่าเชือกเส้นนี้ตึงเท่าไหร่ ผมนิ่งๆเอานิ่งๆก่อน แล้วเมื่อกี้มันต้อง MA อันนี้ ซิเมตรเท่ากับศูนย์ นิ่งๆ มุดมวลสักเท่าไหร่ดีมวลสัก50กิโลกรัม แต่อันเนี้ยลูกโป่งอันเนี้ยมวล แต่ไม่น่าใช่ลูกโป่งนะลูกโป่งหนักทั้ง50มีมวล50กิโลกรัมแต่มีปริมาตรอยู่ 0.2 ลูกบาศก์เมตร นักเรียนไปแปลงหน่วยเรื่องลิตรกันมานะไอ้ลิตรกับลูกบาศก์เมตรเป็นยังไงมันสัมพันธ์กันยังไง ไปแปลงมา อ้าวต่อ อยากรู้ตอนนี้ให้ข้อมูลมาแค่นี้อยากรู้ว่าเชือกตึงเท่าไหร่ หย่อนลงไปในน้ำครับน้ำนะน้ำเปล่าธรรมดานะ
ป้าล็อกไม่ได้
ลดไปเลย
ก็ล็อกไม่ได้
ทำได้แล้วปิดประตูไม่แน่
ค่ะ
ไปปิด
แล้วก็อาจารย์แม็กบอกว่าประเมินค่าสี่
สี่ได้ ใครประเมิน
อาจารย์แม็กบอกว่าประเมินค่าสี่
ของอาจารย์แม็กใช่ไหม
ไม่รู้เขาบอกห้องป่าไปบอกป่าว่าไม่ใช่ค่าสี่
เอาเหรอสี่ก็สี่ครับ สี่เดี๋ยวก็ไปแล้ว ต่อ เชือกนี้ตึงเท่าไหร่ แน่นอนถ้าไม่อยู่ในอากาศถ้าไม่อยู่ในน้ำเชือกตึงไหม ถ้าไม่อยู่ในน้ำเชือกจะตึงไหม ตึงป่ะ ตึงไหมตึงอ่ะ ผูกเชือกเฉยๆแล้วเอาลูกบอล50กิโลกรัม ลูกบอล50กิโลกรัมตึงไหม ตึงป่ะตอบใหม่ตอบใหม่ เมื่อกี้มีคนพยักหน้า ตึงตึงตึงมึงลองนึกดีๆดิลูกบอล50กิโลกรัมอ่ะใครหนัก50บ้างวะตอนนี้ถึงมา50ประมาณนี้50ลูกบอลหนักเท่าเพื่อนอ่ะผูกเชือกไว้ ขึ้นไปตึงไหมไม่ตึงแต่เนี้ยมันบอกว่าตึง แล้วครูบอกว่าตึงด้วยเหตุผลของครูบอกว่าตึงเพราะอะไร เพราะ ถ้าอยู่ในน้ำปริมาตรเท่านี้ ถ้าปริมาตรของน้ำ มีค่าเท่านี้ น้ำมีมวลเท่าไหร่ ครูคิดในใจเลยนะเพราะครูใช้เหตุผลข้อนี้ครูยังไม่ใช้เหตุผลคิดนอกใจนะ น้ำปริมาตรเท่านี้ครับ ถ้าปริมาตร1ลูกบาศก์เมตร1ลูกบาศก์เมตรมีมวลเท่าไหร่ครับ 1,000 ใช่ไหม 1,000 กิโลกรัม ตอบได้ยัง 1,000 กิโลกรัม ถ้า 0.2 อ่ะเหลือเท่าไหร่ครับ ถ้า 0.2 ลูกบาศก์เมตรก็จะมีปริมาตรอยู่200ใช่ไหม คิดในใจได้เลย200กิโลกรัมมีมวลอยู่200กิโลกรัมครับ แสดงว่าปริมาตรที่วัตถุเข้าไปแทนที่น้ำที่น้ำมันเคยมีอยู่200แต่กูเอาของมาลงมาวางแทนมันแค่50พอไหมพอให้มันแบบสบายๆให้มันยกไหม สบายเลยเหลือด้วยมึงลงแค่50กูยกตั้ง200สรุปหักล้างแล้วใครชนะ น้ำชนะอยู่เท่าไหร่ ตอบแล้วครับ T 150ง่ายไหม ไม่ทันอีกไม่ทันกูอีกเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไม่ทันใช่ไหมไม่ทันลองมาเวอร์ชันใหม่ลองมาเวอร์ชันนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่เขาใช้กันทั่วประเทศ แต่เวอร์ชันนี้เอาไว้ ฟิกในใจฟิกคิดในใจ จริงๆอันเนี้ย ปกติครูไม่เคยสอนอย่างนี้นะ ปกติให้เธอบิวจนเธออ๋ออ่ะ แต่ครูว่าช้า เดี๋ยวมันจะเครียดกันเปล่าๆแล้วพวกเธอก็ไม่อยากเครียดและอีกอย่างม.6 ด้วยฝึกมากก็เท่านั้นแหละมันแทบจะไม่ทันแล้ว ฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งก็ได้ ลองดูอีกเวอร์ชันหนึ่งครูไม่คิดเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้ไม่คิดแล้ว ให้มาแค่นี้ใช่ไหมเอาใส่สูตร คนบอกว่าชอบใส่สูตร หักล้างกันสิมีแรงดึงลงเท่าไหร่ หรือบอกไม่สนใจแรงดึงลงสนใจแรง FB เห็นไหม FB ก่อนหา FB FB มีค่าเท่าไหร่ก็ใส่สูตรเลยครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างมีแรงตึงเชือก เชือกมันตึงเท่าไหร่ไม่รู้ เชือกต้องดึงกับวัตถุเป็นไงครับ ดึงลง แต่มีแรงดึงลงอยู่เท่าไหร่ครับ เอ้ย500ไหมเหรอ
อ่านิวตัน
500 500 นิวตันนิวตันก่อน เมื่อกี้ผมอาจจะเขียนผิด ผมอาจจะเขียนผิด ไม่ให้150ต้องบอก1,500ลืมเติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง อ้าว FB ปรากฏว่า FB เราเป็นไง ยกขึ้น แล้วมันเชือกมันนิ่งๆ แปลว่าไงครับ ซิกมา F เป็น0แรงดึงขึ้นเท่ากับแรงดึงลง ดึงขึ้นมีเท่าไหร่ มีอันเดียว ใช่ไหม ใช่ป่ะ มีอันเดียว FB มีอันเดียว ต้องเท่ากับ 500 บวก T เพราะงั้น T เดียวเท่ากับ FB ลบ 500 เอา FB เท่าไหร่วะ FB ก็ โล VG โล 10กำลัง3 V 0.2 G 10ลบ 500 คิดเลข ไอ้นี่คูณกันได้ 2 2คูณ10กำลัง3ได้ 2,000 2,000ลบ500ตอบ 1,500 นิวตัน เมื่อกี้เขียนผิด ต้องเขียน 150 กิโลกรัม เชือกมันตึงถ้าหน่วยเป็นกิโลกรัมก็เป็นกิโลกรัม ถ้าเป็นนิวตันก็เติมศูนย์ไปตัว ได้ไหม จด2เวอร์ชันแล้วกัน ในเวอร์ชันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
ลบไปแล้ว แล้วทำไงอ่ะ จดไปเถอะจดไป
ไม่เป็นไร
จดเลยครับ stop ก่อนได้ไหม ช่วงจด